สวัสดีตอนเที่ยงๆครับขี่รถผ่านมาเจอมิ้มอยู่ข้างทางครับอยู่ที่พุ่มข่อยนี่ครับ หลังใหญ่อยู่ครับ ท่านใดที่สั่งน้ำผึ้งไว้ก็ต้องอดใจรอสักหน่อยนะครับ มี ลูกค้าสั่งน้ำผึ้งเข้ามาบอกอยากได้จำนวนเยอะช่วงนี้ผึ้งไม่ค่อยมีครับ หายากอยู่ครับจะมีที่ช่วงเดือน4เดือน5ไม่รู้จะทันเข้าหรือเปล่าครับผึ้งมันส่วนน้อยครับมันต้องไปนู่นเลยครับไกลๆนี่ครับ เบ้อเร่อเลยครับมิ้มรังนี้ เนี่ยครับ ท่านใดสนใจน้ำมิ้มครับ ชุดละ600 บาทครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับ ชุดหนึ่งก็ประมาณ5ก้อนขึ้นไปครับ5ก้อนน้ำหวานครับจะไม่ส่งรังอ่อนนี่ผมจะไม่ส่งไปครับผมจะส่งเฉพาะก้อนน้ำหวานครับ ถ้าก้อนใหญ่ๆประมาณข้อเขียนผมจะให้ไปประมาณ5-6ก้อนครับถ้าก้อนเล็กก็7-8ก้อนครับ600 บาทรวมส่งทั่วประเทศครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับ ใครสนใจก็โทรกันเข้ามาได้เลยครับ ไปครับเดี๋ยวจัดการรังนี้สักแป๊บครับ จะได้ไปที่อื่นกันต่อครับ ไปครับเดี๋ยวจัดการกันครับตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับเป่าควันใส่เลยครับไม่ต้องกลัวครับ เป่าควันใส่เพื่อให้สะดุ้งนะครับให้รู้ตัวครับ ไม่ต้องพูดนะอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเสียงเข้ากล้อง โอ้น้ำหวานน่าจะใช้ได้เลย เดี๋ยวเวลาถือว่าไฟส่องให้เห็นทั้งคนทั้งมิมนะ โอ้โหน้ำหวาน มาเดินตามมาที่ เนี่ยครับ ส่องให้เห็นไกลๆนะเห็นเต็มตัว เนี่ยเลยครับ มาใกล้ๆหน่อยให้เห็นรังมิม เห็นคนด้วยไหม เนี่ยครับอย่างแจ๋วเลยครับมิมครับ น้ำหวานใช้ได้อยู่ครับ ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ชุดละ600 บาทครับรวมส่งครับ เนี่ยครับสวยๆครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ อ่ะแก้ว เดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับไปครับ มีหรือเปล่า น่ามีผึ้งเกาะมากครับนะครับกิ่งครับ เป็นสวนล้างนะครับไม่รู้จะมีผึ้งเกาะหรือเปล่า ตั้งใจมาหามิ้มครับเผื่อพวกเจอผึ้งครับ โอ้โหหนามนี่ครับ โอ้ยหนามหวายนี่ครับเนี่ยครับ รองเท้าใส่มาแบบนี้ครับ <laughs> ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับ รองเท้าเตรียมมาไม่ดีครับไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาครับ หน้าเกาะอยู่ครับเนี่ยครับ ยังมองไม่เห็นครับ โอ้นี่ มีรอยคนเข้ามาตัดเอาหวายครับไม่รู้เอาไปทำอะไรครับวะ เนี่ยครับหวายรอยตัดหนามเพียบเลยครับ หนามทั้งนั้นเลยครับเนี่ยครับหนามหวายครับเนี่ยครับ สุดติ่งกระดิ่งแมว หนามทั้งนั้น หนามหวายเพียบเลยครับพี่น้องครับ โอ้ มีร่องรอยรอยปาดนะครับ ขาวๆนะครับ รอยปาดเอาไปกินแล้วครับนึงครับรอยขาวๆครับรอยเป็นรอยคราบเก่าขาวๆเลยครับ รอยหลังใหญ่น่าดูครับ พวกฝากเอาไปกินแล้วครับ กระรอกครับกระรอก โอ้โหกระรอกเพียบเลยครับ ตรงนี้ก็อีกตัวครับ ตรงนี้ก็อีกตัวครับกระรอกครับ โอ้กระรอกเยอะมากเลยครับ ตรงนู้นอีกตัวครับ <laughs> กระรอกตัวเบ้อเร่อเลยครับ กิ่งไม้หักครับ กิ่งไม้อยู่ๆก็หักลงมาเองครับไม่รู้เป็นสาเหตุอะไรครับ หักลงมาเองเฉยเลยครับช่วงนู้นครับช่วงผมเดินมาตะกี้นี่ครับ ไม่รู้หักลงได้ยังไงครับกิ่งยอดไม้ยอดใหญ่ๆครับหักลง เป็นไปได้ไงไม่รู้ครับไปครับ ทำเลก็น่าผึ้งเกาะอยู่ครับแต่ไม่มีครับมีแต่ร้อยขปาดไปแล้ว นี่มันลูกอะไรครับเนี่ยดกเต็มต้นเลยครับ นี่ครับเป็นสายๆเลยครับ มะไฟครับมะไฟกำลังจะออก เนี่ยครับ มีทุกกิ่งเลยครับเนี่ยครับ โอ้โหเยอะแยะหมดครับ เนี่ยครับ ดกเป็นสายๆเลยครับ มะไฟป่าช่วงนี้จะออกชุกมากครับ ไปครับเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อครับ